โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ที่บางจากนะครับได้มีโอกาสร่วมทำกับท่านอาจารย์ว.วชิรเมธีให้เป็นการปลูกข้าวด้วยด้วยด้วยปลอดสารเคมีนะครับก็คือเป็นข้าวกล้องอินทรีย์นะครับ ซึ่งการที่ส่งเสริมในเรื่องนี้นะครับก็เกิดประโยชน์อยู่สามต่อก็คือดีต่อสุขภาพของชาวนาเองนะครับต่อที่สองดีที่สองก็คือดีต่อร่างกายของผู้ที่ได้ข้าวปลอดสารเคมีนี้เนี่ยก็จะเป็นข้าวซึ่งมีรสชาติที่ดีด้วยต่อที่สามคือถ้าท่านให้กับ คนที่ท่านรักนะครับได้รับประทานด้วยนะครับหรือส่งต่อมอบไปเนี่ยนะครับคนที่ท่านรักก็จะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย
เมื่อเรามุ่งไปในทิศทางของกำไรสูงสุด แน่นอนองค์กรทางธุรกิจกำไรสูงสุดแต่ประชาชนนั้นขาดทุนยับเยิน สิ่งแวดล้อมขาดทุนยับเยิน ดินน้ำฟ้าป่าเขาถูกทารุณกรรม ในสามปีถ้าเราใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่องนะ ผลคือดินตายสิ่งแวดล้อมตาย และเกษตรกรตาย
บางจากเองเนี่ยนะครับเรานำเอาข้าว กล้องอินทรีย์นะครับเอามาเป็นของสัมมนาคุณให้กับผู้ที่เติมน้ำมันบางจากนะครับซึ่งเราเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากนี้แล้วนะครับบางจากเองก็คงจะเข้าไปช่วยดูว่าจะส่งเสริมในเรื่องของการการจำหน่ายข้าวกล้องนี้ในมินิมาร์ทของบางจากหรือบิ๊กซีเองซึ่งเป็นพันธมิตรเพื่อที่จะต่อยอดให้กับผู้บริโภคสามารถที่จะหาซื้อได้ใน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 วิธีที่สะดวกขึ้นนะครับ